นับมา
โอเค 5 4 3 2
สวัสดีครับ ผมเอเชิญยิ้มครับผมวันนี้นะครับก็มาใส่เสียงนะครับเพลงศึกไทยไฟท์นะครับเพลงยอดแสนไกลนะครับก็เป็นเวลาประมาณสักเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งได้แล้วครับมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับก็ต้องรีบเดินทางไปถ่ายละครที่ชลบุรีวันนี้ไปถ่ายเรื่องสุภาพบุรุษบ้านทุ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องตีกลับไปถ่ายอีกในวันนี้หลังจากใส่เสียงเสร็จครับผม
ครับเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มไทยไฟท์ทีมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบกีฬาหมัดมวยนะครับชมไทยไฟท์นะครับก็จะมีเพลงเขาเรียกว่าเพลงจาก แทนความรู้สึกของนักมวยของคนไทยทั้งประเทศนะครับกับกีฬามวยไทยไฟท์ครับผมเพลงนี้ติดตามฟัง
กลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่ม ศิลปินไทยไฟท์ทีม
ใช่ครับ
นะรวมกันก็จะมี1บีคิง
ครับคุณบีคิง
ครับคอปเปล่าเค
นะครับเจ้าของเพลงแช่ง
แช่งครับผม
นะครับก็ร่วมอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับก็เป็นไปด้วยราบรื่นดีนะครับก็
วันนี้มาอัดเพลงห้องอัดของคุณใครฮะ
อาจารย์วาดนะครับอาจารย์วาด
วีทีเอส
ใช่ครับผมซึ่งเป็นคนที่
ครับผม
arrange ดนตรีนะครับแต่งเนื้อร้อง
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้ราบรื่นดีครับไม่มีอุปสรรคติดขัดอะไรนะครับ
ครับผมกินก้อยเก่งไหมอาจารย์วาดเนี่ย
โอ้โหสุดยอดมากครับแกทำก้อยให้กินกับมือเลย
ขมขม ครับขมขมเหมือนมาก
ใช่ครับผมกลับไปขี้แตกมันก็ไม่รู้วันนี้ รู้สึกว่าท้องไม่ค่อยดีแล้ว
อาจารย์ว่านี่คือตอนนี้รับทำให้กับศิลปินต่างประเทศด้วย
ครับผม
จากสปป.ลาว
สปป.ลาวนะครับ
ครับผม
ก็ อัลบั้มอะไรฮุนเซน
ครับ
จะทำต่อไปนะครับชุดต่อไป
ตอนนี้คุณเอมีผลงานอะไรจะฝากกับทีมรายการหากันจังกับเมล็ดพันธุ์ดีด้วยครับ
ครับผมก็ติดตามผลงานผมได้นะครับทางไทยทีวีสีช่อง3แล้วก็ช่อง7นะครับก็ไปทุกช่องนะครับยกเว้นช่องนนทรีย์พักนี้ไม่ค่อยไปเบื่อหัวปลาแล้ว
ไม่ไปช่องชะงำหรอครับช่องชะงำ
<laughs> ไม่ได้ไปนะครับก็ติดตามผู้กองเจ้าเสน่ห์นะครับในบทนักข่าว
ตอนนี้คุณเออยู่ในรายการหากันจังกับเมล็ดพันธุ์ดีนะครับก็ขอฝากให้คุณเอฝากรายการของคุณไมเคิลเชิญยิ้มหน่อย
ครับผม ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการฮากันจังนะครับเป็นรายการอีกหนึ่งทางเลือกจากฟรีทีวีหากคุณเบื่อจากฟรีทีวีอยากจะเจออะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆในวงการทีวีหรือจอทีวีบ้านคุณนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับรายการฮากันจังนะครับของคุณไมเคิลเชิญยิ้มหรือคุณน้ำพุนะครับอาจารย์ผมเลยครับคนนี้ครับผมเป็นตลกได้เล่นมุกแรกในชีวิตนี่ก็คือมุกของเขา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่ชื่นชอบผลงานของผมนะครับหรือติดตามผลงานผมมาโดยตลอดอย่าลืมฝากผลงานพี่ชายผมด้วยครับรายการฮากันจังครับ
ฝากรายการเมล็ดพันธุ์ดีด้วยช่อง4 4 Channel
รายการเมล็ดพันธุ์ดีนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับการเกษตรหรือเปล่าครับ
รายการบันเทิงตลกสาระ
อ๋อบันเทิงตลกสาระนะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับเป็นเขาเรียกว่า อีกแนวทางหนึ่งนะครับ อีกความบันเทิงหนึ่งซึ่งไม่ซ้ำแบบใคร ซึ่งคุณหาดูไม่ได้จากฟรีทีวีช่องไหนครับ ดูได้ที่นี่ที่เดียวครับ
ครับผมถ้าทำดนตรีต้องมาทำที่วาด Vathasin
ครับผมมีก้อยให้กินครับ <laughs> อย่าลืมซื้อเนื้อเข้ามานะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขออาจารย์